มาอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นของ Ford นะคะ นี่จะให้ดูนะคะว่านี่รถกระบะนะ 4 wheel นะคะ ที่อเมริกาเดี๋ยวนี้เป็นระบบนี้แล้วนะ กด number จ้าแม่ คือรถที่เนี่ยซื้อรถอ่ะ รถใหม่อ่ะ ตกมันก็หลายหมื่นเหรียญอยู่นะ นี่ค่ะ Mach E นะคะ Mach E เป็นรถไฟฟ้าของ Mustang ค่ะ ดูเงางามนะ สวยงามตามท้องเรื่องแต่แบบคล้ายๆกับรถปุ้ยเลย HRV อ่ะ คือแบบขนาดมันเท่ากันเลยเธอ ปุ้ยใช้ Honda เนาะ เนี่ยค่ะ อันนั้น GT นะ สวยค่ะ อากาศร้อนมาก 10โมงครึ่งตอนเช้าที่อเมริกานะคะ วันอาทิตย์นะ ก็วันนี้ไปก่อนดีกว่าเหงื่อแตกแล้ว แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูรถกันอีกวันอื่นนะคะ แล้วเจอกันเนาะ แล้วเดี๋ยวปุ้ยไปที่อื่นต่อค่ะ บาย